ณ ที่ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคกลาง อำเภอเมืองกาญจนบุรี ชุดเสือไฟจาก 15 จังหวัด ได้เดินทางมารวมตัวกัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกสมรรถนะ ชุดปฏิบัติการพิเศษการดับไฟป่า โดยใช้เวลา 6 วันด้วยกัน เริ่มแรกก็เป็นการรวมตัวกันเพื่อทดสอบความพร้อมในการฝึก เมื่อถึงเวลาทั้งหมดก็ถูกเรียกแถวเพื่อทดสอบความพร้อม
ระเบียบพัก
ป้ายชื่อไว้ทางขวา
แต่ชุดที่เห็นกำลังเดินเข้ามานี่สิคะ มาถึงก็ช้ากว่ากำหนด ผลที่ได้รับก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
20 ครั้ง 20 ครั้ง ปฏิบัติ 1 2 3 10 11 2 3ที่เดิมจากที่เดิมหันหลังไปหันหน้าไป
พอหอมปากหอมคอนะคะ เสร็จจากการรวมตัวแล้วก็แยกย้ายกัน และนี่ก็คืออาหารที่เตรียมเอาไว้ให้ผู้เข้าฝึกอบรมรับไปประกอบอาหาร ซึ่งจะต้องใช้ยังชีพชุดละ 15 คนต้องรับประทานให้ครบ 5 วันเลยทีเดียวค่ะ แอบมาดูพวกเขาทำอาหารกันค่ะ ฝีมือล้วนๆ ส่วนกำลังที่เหลือก็ต้องมาสแตนบายเพื่อร่วมร้องเพลงชาติ เชิญธงลงจากเสา
หน่วยไฟ รวดเร็วแข็งแกร่งหนักแน่นเฉียบแหลม
อาหารทำเสร็จแล้ว ก่อนที่จะลงมือรับประทานก็ต้องกล่าวคำปฏิญาณก่อน
กินเพื่ออยู่ ต่อสู้เพื่อการศึกษา กินเพื่ออยู่ ต่อสู้เพื่อการศึกษา
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จสรรพก็เข้าที่ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมวันรุ่งขึ้น ส่วนกิจกรรมการฝึกจะเข้มข้นอย่างไร ต้องคอยติดตามค่ะ จตุรพรสุขอินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์เมืองจันทร์ รายงาน
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าปีนี้ ครบรอบ นะเข้ามาที่บ้านเสือที่นี่ที่เมืองกาญ